เครื่องมือนะครับที่ผมใช้ในการถอดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ถ้าคิดจะทำเองนะ ถ้ามีไม่ครบประมาณนี้นะ ก็ไม่จบอ่ะ ผมบอกเลยมันแกะไม่ได้ มันค่อนข้างแข็งนะครับ ยิ่งมันไม่เคยแกะนะ มันจะดึงออกมายากนะครับ ค่อยๆดึงนะ ดังกึกกึกกึกนะ ไม่ต้องตกใจมันไม่หักนะครับ พอไขน็อตออกหมดแล้วนะครับ เราก็ถอดช่องที่เสียบไฟออกนะครับ ก็จะเจอน็อตข้างล่าง 2 ตัวนะ ดึงปลั๊กออกให้หมดนะครับ บีบแล้วยก บีบแล้วยก หลุดออกหมดเลยนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เขาเรียกน่าจะ T7 นะ โฉมก่อนโฉมปัจจุบันนะ โฉมปัจจุบันเขาจะเรียกอะไรนะ Next Gen เหรอ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งวิทยุ Android นะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคันนี้สำหรับคันนี้นะครับเขามีแต่เซ็นเซอร์ถอยนะ ติดแล้วเซ็นเซอร์ถอยยังใช้งานได้ปกตินะครับ มีเสียงนะ แต่ภาพอาจจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้แล้วแต่รถแล้วแต่ตัวหน้าจอวิทยุด้วยนะครับ กับกล่อง CAN ที่ติดตั้งนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ทั้งบน Facebook นะครับ YouTube TikTok ก็มีนะครับ ที่สำคัญนะตอนนี้ YouTube นะครับเขามี Super Thanks นะครับ Super Thanks Super Thanks ก็สามารถจะสนับสนุนเราผ่านทางนี้ได้นะครับ หรือว่าทาง Facebook เนี่ยจะเป็นส่งดาวมาก็ได้นะ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะครับ มันจะสร้าง engagement ให้กับช่องผมนะ ก็เหมือนกันกับการสนับสนุนกันทางอ้อมนะครับ ก็ฝากด้วยนะ ฝากด้วยถ้าเห็นคลิปผมมีประโยชน์ก็รบกวนฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะ ขอบพระคุณทุกเพื่อนๆทุกท่านจริงๆนะครับอ่ะโอเคมาเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นแกะกันยังไงทำกันยังไงนะครับ กับวิทยุ Ford Ranger ตัวนี้ครับ เครื่องมือนะครับที่ผมใช้ในการถอดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับอ๋อลืมขาดอันนี้อีกอันนึงชุดงัดกิ๊บนะครับ ชุดงัดกิ๊บที่เป็นพลาสติกนะอ่ะเดี๋ยวเราดูทีละตัวนะ เพราะว่าถ้าไม่ครบเนี่ยถอดลำบากเลยนะ ที่สำคัญเลยก็คืออันนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่ชิ้นแรกมาก่อนนะ เทปพันสายคัตเตอร์ ไม่รู้ได้ใช้ไหมนะ เผื่อไว้ก่อนอาจจะต้องใช้ อันนี้มันหาง่ายแล้ว ลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกเบอร์7นะ นี่ เห็นไหมเบอร์7โคเคนเนี่ยของผม ต้องใช้ลูกบล็อกเพราะว่าเราจะต้องแทงตรงๆแล้วไขอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมีด้ามด้วย อันนี้ผมต่อกันได้นะ คือถ้าเป็นประแจก็ไขได้นะครับ แต่ตรงข้างวิทยุจะแกะยากนิดนึงนะ คีมตัดก็เหมือนกันคีมตัดเผื่อ ไม่แน่ใจว่าได้ใช้ไหมแต่เผื่อ อันนี้ที่งัดกิ๊บเหล็กนะครับ เผื่อไว้ แต่ว่าในคลิปผมใช้เป็นที่งัดกิ๊บพลาสติก เพราะว่าถ้าใช้ที่งัดกิ๊บเหล็กเนี่ย เดี๋ยวมันจะกัดตัว Body รถนะครับตัวไอตัวพวก trim ต่างๆไอตรงช่องแอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะ เราใช้เป็นที่งัดพลาสติกถามว่าต้องมีไหมควรต้องมีนะครับถ้าหาไม่ได้ก็ใช้บัตรเครดิตอะที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไอพวกบัตร ATM บัตรอะไรนะแทงได้เหมือนกันนะ ต่อไปนะครับอันนี้สำคัญนะ ตอนแรกผมมีแต่ชิ้นนี้ ตามในคลิปเลยที่ผมจะมีไอหัวไขเนี่ยหัวไขเบอร์8เนี่ย อันนี้คือหัวไขเบอร์8ไขฝาด้านนอกออกนะครับที่ผมจับสว่านนะปัญหาคือไอ้ข้างในเนี่ย มันเป็นเบอร์5มั้ง น่าจะใช่นะ ต้องวิ่งไปซื้อนะครับ ไปซื้อตามร้าน ขายอะไรอ่ะไอ อุปกรณ์ซ่อมโทรศัพท์อะครับ มันจะเล็กมากเนี่ย คือผมลองแล้วผมพยายามลองแล้วเอาไขควงตัวเล็กๆไขเข้าไปในน็อตประแจดาวตัวเล็กก็ไขไม่ได้นะคือพยายามเต็มที่แล้วจนต้องวิ่งไปซื้ออ่ะถ้าไม่ซื้อก็ไม่จบอ่ะ ไม่งั้นวันนั้นก็จะติด เนี่ยหัวมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกเบอร์นะว่าเบอร์อะไร แต่เราลองได้เลยเนี่ย นี่เห็นอะไรเนี่ยเห็น เนี่ยแต่ผมจำได้ว่าผมใช้ตัวนี้อันนี้นี่เบอร์อยู่นี่ T6 T2 นี่มีเล็กจิ๋วเลย น่าจะเป็น T6 ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกผมจะเอาข้างนี้ไข เนี่ยข้างตัวนี้ไข นะ ดามเขาบอกว่าอยู่บ้านดามเขาบอกอยู่ว่า T6 นะ ว่าตอนที่ไขไม่ได้ดู นี่ T6 ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะ ไม่มีเหนื่อยนะผมบอกเลย คือเราแกะฝาชิ้นในออกมาแล้วนะ แกะฝาชิ้นที่ครอบออกมาแล้วแต่เราแกะไอชิ้นบนกับชิ้นล่างออกจากกันไม่ได้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะ น็อตมันยังไงก็ไขไม่ได้จะต้องใช้ประแจดาวตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไขอย่างเดียวเลยนะ ก็เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับถ้าคิดจะทำเองนะ ถ้ามีไม่ครบประมาณนี้นะก็ ไม่จบอ่ะผมบอกเลยมันแกะไม่ได้ โอเคครับไปเราไปดูวิธีการแกะกันครับ
วิธีถอดนะครับ เราเริ่มจากช่องแอร์ฝั่งคนขับก่อนนะครับ เราใช้พลาสติกนะครับแยงเข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดออกมาได้นะครับ แต่ว่าครั้งแรกมันจะแกะยากนิดนึงนะ เพราะว่ากิ๊บมันค่อนข้างแข็งนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องถอดชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยนะครับ ผมมีอุปกรณ์ในการงัดกิ๊บนะครับ เป็นพลาสติกสีฟ้าอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการแทงเข้าไปนะครับ แล้วก็ ค่อยๆงัดมันออกมานะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ เลือกอันใหม่ๆนะครับ อันนี้ผม แกะใหม่แกะกล่องนะ ไม่ใช่หรอกอันเก่าหายหมด <laughs> นี่ครับ เราค่อยๆเอาพลาสติกงัดลงไป จริง ๆ แล้วนะ อยากจะบอกว่าเราจะต้องงัดจากฝั่งใกล้วิทยุนะ คันนี้ผมเพิ่งจะแกะคันแรกนะ สารภาพเลย แต่ว่าผมว่าเคยแกะชิ้นนี้อยู่เพราะว่าเราแกะมาแล้วก็ตอนที่เราติด รีโมท push start อะนะจำไม่ได้ว่าแกะมาทำอะไรแต่จำได้ว่าแกะ ตรงนี้มันไม่ค่อยออกครับเราต้องค่อยๆงัด เนี่ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยจะเริ่มหลุดแล้วเห็นไหมครับค่อยๆงัดมันออกนะครับตรงเนี้ยเนี่ยจะดังแก๊บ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 เลยแหละเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเราเริ่มจากด้านหน้ามันจะง่ายกว่าเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้มันเริ่มออกหมดแล้ว เราก็จะเริ่มใช้มือดึงแล้วกิ๊บมันค่อนข้างแข็งนะครับยิ่งมันไม่เคยแกะนะมันจะดึงออกมายากนะครับ ค่อยๆดึงนะ ดังกึกกึกกึกนะไม่ต้องตกใจมันไม่หักนะครับเสร็จแล้วเรามาถอดชิ้นล่างชิ้นนี้ต่อนะ จริงๆแล้วจะต้องถอดชิ้นข้างช่องปรับแอร์ก่อนนะครับแต่ว่าผมลืม <laughs> เปิดเก๊ครับเอาเก๊ลงนิดนึงนะแล้วเราถอดชิ้นล่างชิ้นนี้ออกนะครับเนี่ยดึงออกได้เลยเห็นไหมพอดึงชิ้นนี้ออกเสร็จแล้วเราก็ถอดชิ้นด้านบนออกนะครับเพราะว่าชิ้นล่างเนี่ยมันงับชิ้นนี้อยู่นะเห็นไหมตรงนิ้วโป้งผมเห็นไหม เนี่ยได้เลือดเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเรากลับมาแกะข้างขวาครับฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะจริงๆแล้วเราก็ควรจะแกะข้างล่างก่อนแต่จะบอกว่าเอาไม่ออกนะครับแกะยากนะผมก็เลยค่อยๆดึงจากข้างบนตัวนี้ออกมาให้มันช่วยพากันออกมานะครับ ก็นิดนึงนะมีบาดแผลกันบ้างนะครับทำครั้งแรก ค่อยๆดึง จับแล้วพยายามอย่างง้างนะคือถ้ารู้ว่ามันออกแน่อย่างเห็นวิธีผมถอดเนี่ยมันออกแน่ๆเนี่ยจับแล้วดึงเลยนะครับอย่าไปง้างจนพลาสติกมันงอนะมันจะเสียทรงนะครับ
เครื่องมืออย่างที่ต้องใช้นะครับ บล็อกเบอร์7นะ สำคัญเลยนะครับเนี่ยมันเป็นเบอร์7หมดเลยนะครับใช้ประแจไขอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเวลาถอดออกพอถอดช่องพอไขน็อตออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ถอดช่อง ที่เสียบ ไฟออกนะครับก็จะเจอน็อตข้างล่าง2ตัวนะ นี่ไข2ตัวนี้ออกเสร็จแล้วเราดึงหน้ากากออกได้เลยนะครับระวังนะตอนแรกมันจะดึงไม่ออกนะถ้าเราไม่มาไข2ตัวล่างนี่นะครับ ดึงออกมาเสร็จแล้วปลั๊กเนี่ยดึงออกได้เลยนะครับเป็นปลั๊ก ช่องควบคุมแอร์นะครับเนี่ย อันนี้มี2ตัวมีห้อยๆเห็นไหมห้อยๆไม่เกี่ยวนะเห็นไหม บีบออก2ตัวครับ เพื่อเอาหน้ากากออกนะฟอร์ดเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะวิทยุแยกชิ้นออกจากตัวเครื่องนะครับ รุ่นเก่าก็เป็นแบบนี้นะเห็นไหมมันแยกชิ้นกัน เสร็จแล้วเราไขน็อตเบอร์7อีกแล้วครับเห็นไหมเบอร์7อีก8ตัวนะครับไขกันมันน่ะ ไขเอาวิทยุออกนะครับทั้งวิทยุชิ้นนี้แล้วก็ไอช่องแสดงผลด้านบนเอาออกให้หมดเลยนะครับมันจะได้ไม่เกะกะเรานะ เนี่ยครับพอไขน็อตออกเสร็จแล้วนี่ดึงลงมาครับนี่ปลั๊กวิทยุจริงๆอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมมีอยู่ปลั๊กมีอยู่4อันแล้วก็ตัววิทยุตัวหน้าจอแสดงผลด้านบนนะครับเอาออกให้หมดนะดึงปลั๊กออกให้หมดนะครับ บีบแล้วยกบีบแล้วยกหลุดออกหมดเลยนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยครับไอ้2อันเนี่ยน่าจะเป็นสายอากาศนะ ตอนใส่ใช้อันเดียวนะครับมีตอนใส่อยู่นะเดี๋ยวมีผมอธิบายให้ฟังอยู่นะครับตอนที่ผมเทสนะ เดี๋ยวเราตามไปดูช่วงตอนที่เราติดตั้งกัน ส่วนหน้ากากไอ้ส่วนหน้าจอแสดงผลด้านบนนี่ถอดออกครับ ถอดปลั๊กอันนี้ออก นี่บิดออกได้เลย